ปรมาณูในพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้โดยปรารถนาจะให้ผู้ศึกษาในส่วนที่เป็นรูปได้ทราบว่าแท้จริงรูปทั้งที่มองเห็นด้วยตาและรูปที่ไม่สามารถมองเห็นได้เหล่านี้คือรูปปรมาณูแต่ละหน่วยมาประชุมกัน ขนาดของปรมาณูในพุทธศาสนาแบ่งไว้ดังนี้ 1 เมล็ดข้าวเปลือกแบ่งออกเป็น 7 อูกา 1 อูกาแบ่งออกไปอีกเป็น 7 ลิกขา 1 ลิกขาแบ่งออกเป็น 36 ระถะเรณู 1 ระถะเรณูแบ่งออกเป็น 36 ตัชชารี 1 ตัชชารีแบ่งออกเป็น 36 อนู 1 อนูแบ่งออกเป็น 36 ปรมาณู 1 ปรมาณูจึงเท่ากับ 1 เมล็ดข้าวสารถูกแบ่งออกเป็น 82,301,184 ส่วนด้วยกัน